ต่อไปเป็นข้อ 13 นะคะ ข้อ 13 นี้ไม่ได้มีรูปมาให้นะคะ ดังนั้นนักเรียนก็จะต้องวิเคราะห์โจทย์แล้วก็วาดรูปออกมาเองนะคะ ก่อนอื่นเหมือนเดิมนะคะ เราก็วิเคราะห์ก่อนว่า เขาบอกว่ารูปสามเหลี่ยม ABC มีมุม A มีขนาด 70 องศานะคะ และก็มุม C มีขนาด 50 องศา และด้าน AB ยาว 5 เซนติเมตร ถ้าลากส่วนของเส้นตรงจากจุด B มาตั้งฉากกับ C มาตั้งฉากกับ AC ที่จุด P ให้หาความยาวต่างๆต่อไปนี้นะคะ สังเกตถ้าเราอ่านรวมกันอย่างนี้ รอบเดียวอย่างนี้เราก็จะวาดรูปออกมาไม่ถูกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราค่อยๆทำไปทีละ part นะคะ รูปสามเหลี่ยม ABC มุม A มีขนาด 70 มุม B มีขนาด 50 นะคะทีนี้เราก็มาวาดรูปสามเหลี่ยมก่อน มุมก็ต้องไม่เท่ากันเนาะนี่คือรูปสามเหลี่ยมนะคะ ให้มุม A มีขนาด 70 องศาเราให้ตรงนี้มีขนาด 70 องศานะคะ มุม C 50 องศาก็จะเล็กกว่าใช่ไหมคะ ก็จะเล็กกว่า มุม C 50 องศาก็จะเล็กกว่าใช่ไหมคะ นี่ก็จะเป็นมุม C ตรงนี้ก็จะเป็นมุม A นะคะ ทีนี้ด้านที่เหลือ A กับ C ไปแล้ว เพราะฉะนั้นด้านบนก็ต้องเป็นด้าน B นะคะ ต่อมาเราได้ด้านครบแล้วนะคะ ต่อมาเราก็มาให้หาความยาวของด้านนะคะ ให้ AB ยาว 5 เซนติเมตร เราก็เขียนลงไปว่า AB ยาว 5 เซนติเมตรนะคะ แล้วต่อไปก็เขาให้ลากส่วนของเส้นตรงจากจุด B มาตั้งฉากกับ AC นะคะ เราก็เอาลากส่วนของเส้นตรงจากจุด B นะคะ ลากลงมาให้มาตั้งฉากกับเส้นตรง AC นะคะ ตั้งฉาก ลากให้มาตั้งฉาก ทีนี้ที่จุด P นะคะ เขาบอกตรงนี้ก็จะกลายเป็นจุด P ไปนะคะทีนี้ต่อมาเขาบอกว่าให้ลากส่วนของเส้นตรงจากจุด B นะคะ มาตั้งฉากกับ AC ที่จุด P หมายความว่าเราก็ต้องลากส่วนของเส้นตรงจากจุด B ตรงนี้นะคะ ให้ลงมาตั้งฉากที่ข้างล่างของ AC นะคะเราก็ลากลงมา ลากลงมาแล้วให้ตั้งฉากนะคะ ที่จุด P นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รูปออกมาแล้ว ทีนี้เขาบอกว่าให้หาความยาวของด้านต่อไปนี้ ซึ่งด้านต่อไปนี้มันก็คือด้านที่เหลือทั้งหมดใช่ไหมคะ ก็คือ BP BP BC AP และก็ PC นะคะ ก็คือหาทั้งหมดเลย ทีนี้เราก็มาสังเกตรูปนะคะ ถ้าเราสังเกตดีๆ เราจะมองเห็นว่าอ้าวรูปมันก็แบ่งออกเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก2รูปนะคะ ดังนั้นเราก็หาเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก2รูป ทีนี้เราลองมาพิจารณารูปสามเหลี่ยมฝั่งซ้ายดูก่อนนะคะ ฝั่งซ้ายก็คือด้านนี้นะคะ สังเกตเห็นว่าฝั่งซ้ายนี้เรารู้ค่าของอะไรคะ เรารู้มุม A แล้วเราก็รู้ด้านหนึ่งด้าน ดังนั้นเราก็สามารถหาด้านที่เหลือได้นะคะ อาจจะใช้ไซน์คอสหรือแทนนะคะ ดังนั้นก่อนอื่นคุณครูจะพาหาฝั่ง A ฝั่งด้าน A ซะก่อนนะคะ เหมือนเดิมเราก็จะมี guideline ของเราใช่ไหมคะ guideline ขอเขียนไว้ตรงนี้ไซน์คอสแทนนะคะ ก็ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดตอนนี้เราคงคุ้นเคยกับการใช้ตัวนี้แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เอานิ้วจิ้มที่ 70 องศา ข้ามก็คือฝั่งนี้ฉากก็คือเลข 5 นะคะ อันนี้ใช้ไซน์เราจะหาอะไรได้คะ เราก็หา BP นะคะเราก็เขียนเพิ่มไซน์นี้เราใช้หา BP นะมาทดลองอีกอันนึง เอานิ้วจิ้มตรงนี้ที่ 70 องศา คอสก็คือชิด แล้วก็ฉาก แสดงว่าชิดเราหาอะไรคะ หา AP นะคะ อันนี้ก็หา AP นะคะโอเค เรียบร้อย ได้ 2 อันรูปด้านซ้ายนะคะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราหารูปด้านซ้ายได้ด้าน BP ปุ๊บใช่ไหมคะ ได้ด้าน BP แล้ว เราก็สามารถเอามาหาด้านที่เหลือคือ PC แล้วก็ BC ได้นะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปหารูปด้านซ้ายกันเลยนะคะก่อนอื่นเอาไซน์ก่อนเนาะ ไซน์ที่เราใช้ก็คือ 70 องศานะคะ ไซน์คุณครูเปิดเป็นตารางมาให้อยู่ตรงนี้แล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวพาหาเลยนะคะ แทนค่าเลย เพราะฉะนั้นก็ไซน์ 70 องศาเท่ากับข้ามฉากใช่ไหมคะ ข้ามก็คือด้านไหนคะ ข้ามก็คือ BP นะคะ ฉากก็คือ 5 เซนติเมตรนะคะ ไซน์ 70 ก็คือเท่าไหร่คะ 0.9397 นะคะ ก็จะได้เป็น 0.9397 นะคะ ก็จะเท่ากับ BP ส่วน 5 ตรงนี้ก็จะเป็นค่าประมาณนะคะ เนื่องจากตรงค่า 0.9397 มันคือค่าประมาณนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ 0.9397 คูณ 5 เท่ากับ BP นะคะ BP ก็จะเท่ากับคูณออกมาแล้วก็จะได้เป็น 4.6985 เซนติเมตรนะคะ นักเรียนลองคูณเอาเองนะคะได้แล้ว ทีนี้ต่อไปเราหาด้านไหนคะ เราจะหา AP นะคะ หา AP AP เราใช้อะไรคะ เราใช้คอสนะคะ AP เราใช้ cos นะคะ ก็จะเป็น cos 70 เท่ากับอะไรคะ ชิดฉากนะคะ ก็เอานิ้วจิ้มไว้ที่ 70 ชิดก็คือ AP ฉากก็คือเลข 5 นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น AP ส่วนตัวนี้นะคะ cos 70 คือ 0.3420 นะคะ ก็จะได้เป็น 0.3420 เท่ากับ AP ส่วน 5 ดังนั้น AP ก็จะกลายเป็น 0.3420 คูณ 5 นะคะ ซึ่ง AP ก็คือ 1.71 เซนติเมตรนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูรูปสามเหลี่ยมด้านขวากัน รูปนี้นะคะ ตอนนี้เราได้ความยาวของด้าน BP แล้วใช่ไหมคะ BP งั้นขอเขียนตรงนี้ลงไปด้าน BP ก็คือเท่าไหร่คะ 4.6985 นะคะ เป็นทศนิยมเนาะ ทีนี้เราก็มาดูไกด์ไลน์ของเราเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเราก็ลองเอานิ้วจิ้มไว้ที่ 50 นะคะ ไซน์ก็คือข้ามแล้วก็ฉากใช่ไหมคะ ฉากเราไม่รู้ แสดงว่าไซน์เราสามารถใช้หา BC ได้ถูกไหมคะ ดังนั้นไซน์เราใช้หา BC นะคะ ต่อมาคอสค่ะ คอสก็เอานิ้วจิ้มที่ 50 ก็ชิด แล้วก็ฉากนะคะ เมื่อกี้ถ้าเราหา BP ปุ๊บ เราก็จะหา BC ได้ใช่ไหมคะ ต่อไปคอสนะคะ เราก็เอานิ้วจิ้ม 50 ก็จะเป็นชิดแล้วก็ฉากนะคะ สังเกตไม่รู้และไม่รู้ก็จะหาค่าไม่ได้ ดังนั้นเราก็เปลี่ยนเป็นมาแทนนะคะ แทนก็คือข้ามแล้วก็ชิดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแทนก็จะหาอะไรได้คะ หา PC ได้นะคะ ดังนั้นเราก็จะใช้แทนในการหา PC นะคะทีนี้เราก็มาหาเลยนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มหา BC กันเลยนะคะ BC ของเราก็คืออะไรคะ เอานิ้วจิ้มไว้ที่ 50 ก็จะเป็นไซน์ก็คือข้าม แล้วก็ฉากก็คือ BC ใช่ไหมคะ เราก็แทนค่านะคะ เราก็จะได้เป็นไซน์50 องศาเท่ากับข้ามก็คือ 4.6985 นะคะ ส่วนฉากก็คือด้านไหนคะ ฉากก็คือ BC ที่เราจะหานะคะ ไซน์50 องศาก็คือ 0.7660 นะคะ ก็จะเป็น 0.7660 เท่ากับ 4.6985 นะคะ ส่วนด้วย BC ทีนี้ก็แก้สมการก็จะเป็น BC เท่ากับ 4.6985 หารด้วย 0.7660 นะคะ แล้วก็ตั้งหารกันออกมานะคะ ก็จะได้ค่าอยู่ที่ประมาณ 6.1338 นะคะ เราก็ได้ออกมาแล้ว BC นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น 6.1338 เซนติเมตรนะคะ ก็จะได้เป็น tan 50 องศาเท่ากับ tan ก็คืออะไรคะ ข้ามชิดนะคะ ก็เอานิ้วจิ้มไว้ที่ 50 ข้ามก็คือ 4.6985 ชิดก็คือ PC นะคะ เราก็จะได้เป็น 4.6985 ชิดก็คือ PC นะคะ ทีนี้ tan 50 ก็คือ 1.1918 นะคะ ก็จะเป็น 1.1918 เท่ากับ 4.6985 นะคะ ส่วนด้วย PC ดังนั้น PC ของเราก็จะเป็น 4.6985 หารด้วย 1.1918 นะคะ คำตอบที่ได้ก็จะมีค่าประมาณ 3.9424 นะคะ ทีนี้ต่อไปเหลือตัวไหนคะที่เรายังไม่ได้หา ก็คือเหลือ AC นะคะ AC เรามาดูซิ AC นะคะ AC ตรงนี้ AC มันก็คือการนำอะไรมาบวกกันคะ ก็คือนำ AP มาบวกกับ PC นะคะ ดังนั้นเราก็มาเขียนเพิ่มว่า AC เท่ากับ AP บวก PC นะคะ AC ของเราคือ AP ของเราคือ 1.71 บวกกับ 3.9424 นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 5.6524 นะคะ ก็จะเป็นค่าประมาณนะคะ นี้ก็จะเป็น AC นะคะ หน่วยตรงนี้เป็นเซนติเมตรนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเซนติเมตรนะคะ สังเกตว่าโจทย์ข้อนี้ที่จริงถ้าหาแค่อย่างเดียวมันก็ง่ายๆ ใช้วิธีการเดิมคือสร้าง guideline ขึ้นมาแล้วก็วาดรูปนะคะ แล้วก็พิจารณาในการหานะคะ แต่บังเอิญว่าโจทย์นี้โจทย์เดียว แต่ว่าเขาให้หาตั้ง 5 ด้านนะคะ 5 ความยาวเลยทีเดียว มันก็เลยจะยาวนิดนึงนะคะ สำหรับข้อ 13 ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเป็นข้อ 14 นะคะ ข้อนี้ดีมากเลย เพราะว่าเขามีรูปมาให้ก็จะลดภาระของเราลงใช่ไหมคะในการวิเคราะห์ แต่นักเรียนทุกคนก็จะต้องฝึกวิเคราะห์นะคะ ข้อนี้ก็ตึก 2 หลังนะคะ อยู่ห่างกัน 60 ฟุตนะคะ ก็นี่คือตึก 2 หลังนะคะ โดยที่ตึกเตี้ยกว่าสูง 40 ฟุตนี่นะคะ ตัวเตี้ยสูง 40 แล้วก็มุม A B C ก็คือ 40 องศานะคะเขาให้หาความสูงของตึกที่สูงกว่าก็คือตึกสีเขียวตึกนี้นะคะ ทีนี้เรามาพิจารณาว่าการที่เราจะหาความสูงของตึกได้นี้เราต้องทำยังไงบ้าง ตอนนี้ความสูงของตึกนี้ถ้าเราพิจารณา 2 รูปนะคะ เราก็จะเห็นว่าเนี่ยแสดงว่าตรงส่วนสูงที่จากตรงนี้ขึ้นมาก็คือเท่าไหร่คะ 40 ฟุตใช่ไหมคะ เพราะว่ามันก็ต้องเท่ากับตึกเตี้ยตรงนี้นะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องหาเพิ่มก็คือ ความยาวของ AC เพื่อที่จะมาบวกกับ 40 ใช่ไหมคะ เราก็เขียนไกด์ไลน์ไว้นิดนึงว่าความสูงของตึกก็คือเท่าไหร่คะ ก็คือ 40 บวกกับความยาวของ AC ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็แค่หา AC แค่นั้นนะคะ ทีนี้การจะหา AC ได้เราก็ต้องมาดูที่รูปนะคะ ทีนี้ในรูปสามเหลี่ยมรูปนี้สังเกตเห็นว่ามีมุม 1 มุม แล้วก็มีด้าน 1 ด้าน แน่นอนก็ต้องใช้อะไรคะ ไซน์ คอส แทนนะคะ ดังนั้นเราก็ทำ guideline ขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ ก็คืออะไรคะ ไซน์ คอส แทน ข้าม ฉาก ชิด ฉาก แล้วก็ข้าม ชิด ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็เอานิ้วจิ้มที่ 40 ไซน์ก็คือข้าม แล้วก็ฉาก ไม่รู้แล้วก็ไม่รู้ หาไม่ได้ หาอะไรไม่ได้เลย อันนี้แสดงว่าไซน์ใช้ได้ไหมคะ ไม่ได้ เราก็กาออก ต่อไปเราใช้คอสก็นิ้วจิ้มที่ 40 องศา คอสก็คือชิด แล้วก็ฉาก ไม่รู้ แล้วก็รู้ แสดงว่าหาค่าได้ แต่หาได้ด้านไหนนะคะ หา BA ได้ AB ได้ ไม่ใช่ด้านที่เราอยากได้ เพราะฉะนั้น คอสก็ไม่ใช้นะคะ ต่อไปมาดูที่แทน เอานิ้วจิ้มที่ 40 องศา แทนก็คือข้าม แล้วก็ชิด ไม่รู้หนึ่งด้าน รู้หนึ่งด้าน แสดงว่าหาค่าได้ ใช่ด้านที่อยากได้ไหมคะ ก็คือ AC ด้านที่อยากได้พอดี ดังนั้นเราจะใช้แทนในการมาหาค่าของ AC นะคะ ดังนั้นเราก็เขียนเลย เขียนว่ายังไงคะว่า แทน 40 องศาเท่ากับข้ามชิดใช่ไหมคะ ข้ามก็คือด้านไหนคะ เอานิ้วจิ้มที่ 40 ข้ามก็คือ AC ชิดก็คือ 60 ใช่ไหมคะ ก็คือ AC ส่วน 60 นะคะ แทน 40 มีค่าเท่าไหร่เอ่ยหามาไว้แล้วนะคะ ก็คือ 0.8391 ค่ะ ก็จะเป็น 0.8391 เท่ากับ AC ส่วนด้วย 60 นะคะ อันนี้ก็เอาไปคูณไขว้นะคะ ก็จะเป็น AC มีค่าเท่ากับ 0.8391 คูณ 60 นะคะ 50.35 ฟุตนะคะ แต่เราตอบได้หรือยังคะ ยังไม่ได้ เพราะโจทย์ไม่ได้ให้หา AC นะคะ โจทย์ให้หาความสูงของตึกก็คือตัวนี้ใช่ไหมคะ เราก็ตอบว่าดังนั้น ตึกสูง 40 บวก 50.35 นะคะ ซึ่งก็คือ 90.35 ฟุตนะคะ นี่คือข้อ 14 นะคะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปข้อ 15 นะคะ ข้อสุดท้ายของแบบฝึกนี้แล้วนะคะกำหนดให้รูท3มีค่าประมาณ 1.73 นะคะ ปกติที่เราท่องกันมาตั้งแต่สมัยม.ต้นก็จะเป็น 1.732 ใช่ไหมคะ แต่สำหรับข้อนี้โจทย์เขากำหนดให้เป็น 1.73 เฉยๆนะคะ เขาให้หาระยะทางที่สั้นที่สุดที่ก้อยจะเดินทางจากโรงเรียนที่จุด A นะคะ ไปซื้อของที่จุด B แล้วก็ไปที่บ้านจุด C นะคะ จะเดินทางยังไง ดังนั้นเราก็เห็นแล้วเราก็จะไปตามระยะทางการกำจัดนะคะ ก็คือเราจะต้องหาด้านอะไรคะ เราก็ต้องหา AB แล้วก็หาอะไรอีกคะ แล้วก็หา BC นะคะ เอา2เส้นนี้มาบวกกันนะคะ ก็จะเป็นระยะทางที่ใกล้ที่สุดใช่ไหมคะทีนี้ให้เราดูเส้นสีชมพู เราจะหายังไงอะคะ เส้นสีชมพูนะคะ สามเหลี่ยมรูปด้านซ้ายมือนะคะ เราก็หาได้ เนื่องจากว่าเรารู้อะไรคะ เรารู้มุม 1 มุม แล้วก็รู้ด้าน 1 ด้าน เราก็มาดูว่าเราจะใช้ไซน์คอสหรือแทนใช่ไหมคะ เอาก่อนอื่นเราจะหาเส้นสีชมพูนะ แล้วก็ต่อไปก็หาเส้นสีเหลืองนะคะ ทีนี้เราจะมาหาเส้นสีเหลือง สังเกตเส้นสีเหลืองเรารู้แค่ ความยาวเดียวเลยก็คือ 30 ใช่ไหมคะ การที่เราจะรู้ความยาวของด้านที่เหลืออีกไม่ทราบเลย เพราะเราไม่รู้จักมุมเลย มุมนี้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ มุมนี้เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะ แต่ตอนนี้เรารู้จักความยาวของด้านข้างล่างคือ 120 ใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าเราหาความยาวของเส้นสีนี้ได้ เนี่ยค่ะ สีน้ำเงินได้ปุ๊บ เราก็เอามาลบออกจากอะไรคะ เราก็เอามาลบออกจาก 120 นี้ มันก็จะกลายเป็นความยาวของตรงจุดนี้นะคะทีนี้เพื่อง่ายให้ง่ายในการคำนวณนะคะ คุณครูก็จะเขียนเป็นตัวแปรละกัน ให้ตรงนี้เป็น x ตัวนี้เป็น y แล้วก็ให้ตรงนี้ที่เราจะหาอีกตัวหนึ่งเป็น z ละกันนะคะโอเค ก่อนอื่นเราจะหาอะไรก่อนคะ เราก็จะหา x ก่อนนะคะ ทีนี้การหา x เหมือนเดิมเราก็เอานิ้วจิ้มที่ 60 นะคะ ตอนนี้ขออนุญาตไม่ใช้ไกด์ไลน์นะ เพราะว่าเราคงคุ้นชินแล้วเนาะ เราเอานิ้วจิ้มที่ตรงนี้ ไซน์ก็คือข้ามฉาก ไม่รู้ไม่รู้ หาไม่ได้ ต่อมา cos cos ก็คือชิดฉาก หาได้ หาด้านไหนได้คะ หา x ได้นะคะ ดังนั้นเราจะใช้ cos ในการหาค่า x นะคะ เราจะใช้ cos 60 องศา หา x เราเขียนไว้นะคะ ต่อมาทีนี้เราจะต้องหาด้านอะไรอีกคะ ด้านสีนี้ สีออกน้ำเงินนิดๆนะคะ เพื่อที่จะเอามาลบออกจาก 120 ใช่ไหมคะตรงนี้คุณครูยังไม่ได้กำหนดเลย ตรงนี้ให้เป็น v แล้วกันเนาะ จะได้ง่ายๆเราจะหา v เราจะใช้อะไรทีนี้เราก็เหมือนเดิม ก็เอานิ้วจิ้มตรงนี้ เมื่อกี้ไซน์กับคอสไปแล้ว ต่อไปก็ต้องเป็น tan ใช่ไหมคะ tan ก็คือข้ามชิด เพราะฉะนั้น tan ก็คือเป็น v ส่วน 60 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะเขียนว่าใช้ tan 60 ในการหา v นะคะเราหา 2 ตัวนี้ก่อนเนาะ ทีนี้เราก็ก่อนอื่นหา cos เนาะ cos 60 องศา ก็จะเป็นเอานิ้วจิ้มชิดแล้วก็ฉากนะคะ ก็จะเป็น 60 ส่วนด้วย x นะคะ cos 60 ก็คือ1ส่วน2นะคะ ก็จะเป็น1ส่วน2เท่ากับ 60 ส่วน x นะคะ เราก็จะได้เป็น x เท่ากับ 60 คูณ 2 ซึ่งก็คือ 120 นะคะตอนนี้เราหาค่า x ได้แล้วนะคะ x ก็คือ 120 นะคะ ต่อไปเราจะหาค่า v นะคะ เราก็ใช้ tan 60 องศาเท่ากับ เอานิ้วจิ้มที่ตรงนี้ ข้ามชิดนะคะ ก็จะเป็น v ส่วน 60 นะคะ ทีนี้แทน 60 ก็มีค่าเป็นรูท3ใช่ไหมคะ รูท3โจทย์ให้เป็น 1.73 นะคะ เราก็จะได้เป็น 1.73 เท่ากับ v ส่วน 60 นะคะ ดังนั้น v ก็คือ 1.73 คูณ 60 นะคะ ดังนั้น v ก็จะเท่ากับ 103.8 นะคะ ซึ่งก็คือ v มีค่าประมาณ 104 นะคะ ทีนี้เราก็ได้ค่า v แล้วนะคะ v ก็คือ 104 ขอเป็นค่าประมาณเนาะ ทีนี้เราได้ความยาวของ v แล้วนะคะ ทั้งหมดนี่คือเท่าไหร่คะ ทั้งหมดคือ 120 ดังนั้นเราจะหา z ก็คือ z ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ z ก็จะได้เป็น 120 ลบ 104 นะคะ ซึ่งก็คือเท่าไหร่คะ 16 นะคะ ดังนั้นได้แล้วความยาวของ z คือ 16 นะคะ พอได้ความยาวของ z คือ 16 แล้ว ทีนี้เราก็สามารถที่จะหาอะไรได้คะ เราก็จะหา y ได้โดยใช้อะไรคะ เรารู้ความยาวของด้านกี่ด้านคะ 1 2 ด้าน เพราะฉะนั้นด้านที่ 3 ด้าน y เราก็จะใช้พีทาโกรัสในการหานะคะ เดี๋ยวขอมาหาต่อฝั่งนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้น ดูในรูปนะคะ y กำลัง2ก็จะเท่ากับ 30กำลัง2บวก 16กำลัง2นะคะ ก็คือ 900บวก256 นะคะ ก็คือ 1,156 นะคะ ทีนี้ y เดียวก็จะมีค่าเป็นรากที่ 2 ของ 1,156 นะคะ ถอดรากออกมาข้อนี้ก็จะลงตัวเลยนะคะ ก็คือ 34 นะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ เราก็จะต้องหาอะไรคะ เราก็ต้องหาสิ่งที่เราต้องการหาก็คืออะไรคะ หา x แล้วก็ y สีชมพูแล้วก็สีเหลืองมาบวกกันนะคะ เราก็จะได้ว่าระยะทางคือเท่าไหร่คะ ก็คือ 120 บวกกับ 34 ก็จะเป็น 154 เมตรนะคะ ก็ตอบนะคะข้อนี้นะคะ